กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ แคว้นโกศล มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อว่าอหิงสกะ เขาเป็นคนรูปงาม ฉลาดหลักแหลม และเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น จนได้รับความรักใคร่จากอาจารย์มากกว่าศิษย์คนอื่นๆ แต่เพราะความอิจฉาริษยา เพื่อนศิษย์ต่างใส่ร้ายป้ายสี จนทำให้อาจารย์เกิดโทสะ คิดกำจัดลูกศิษย์ที่ตนเองรักที่สุด อาจารย์จึงบอกว่า ถ้าเจ้าอยากบรรลุวิชาอันยิ่งใหญ่ เจ้าต้องฆ่าคนให้ครบ 1,000 ศพ แล้วนำนิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัยสวมคอ อหิงสกะผู้หลงเชื่อกลายเป็นโจรดุร้าย เขาฆ่าคนไม่เลือกหน้า เก็บรวบรวมนิ้วมือจนได้ชื่อใหม่ว่า องคุลีมาล ทั่วทั้งแคว้นต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน จนวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านป่า องคุลีมาลเห็นแล้วคิดว่านี่แหละเหยื่อรายสุดท้าย เขาคว้ามีไล่ตาม แต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วเพียงใด ก็ไม่อาจทันพระพุทธองค์ที่เดินอย่างสงบช้าๆ องคุลีมาลตะโกนด้วยเสียงก้องป่า ว่า หยุดก่อน สมณะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยความสงบว่า เราหยุดแล้วองคุลีมาล แต่เธอต่างหากที่ยังไม่หยุด หยุดจากการฆ่า หยุดจากบาปกรรม หยุดจากความหลงผิด คำตรัสนั้นดุจสายฟ้าฟาดลงกลางใจ องคุลีมาลทรุดลง กรีดร้องทั้งน้ำตา สำนึกในบาปที่ตนทำมาทั้งชีวิต เขาทิ้งอาวุธ ก้มกราบแทบพระบาทพระพุทธองค์ และขอบวชเป็นพระภิกษุ ต่อมาองคุลีมาลปฏิบัติธรรมอย่างตั้งใจจริง จนบรรลุธรรมขั้นสูง เป็นผู้สงบเย็นจากบาปกรรมทั้งปวง ตำนานของเขาจึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญว่า ไม่ว่าคนเราจะทำบาปมากเพียงใด หากสำนึกผิดและหยุดได้ในวันนี้ ทางสว่างก็ยังเปิดรออยู่เสมอ